สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้ เรามีทาทาตัว CNG นะฮะ CNG เครื่อง 2.1 นะครับ CNG แก๊ส 100% จากโรงงานนะครับ เพิ่งจะเอาเข้ามานะฮะ คันนี้ขายนะครับ ก่อนเก็บงานนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูคันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะมาเก็บขัดสีนะฮะแล้วขัดเก็บล้างภายในตอนนี้ทำความสะอาดภายในเสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้จะมีทั้งหมด3ถัง มีถังใบที่3เพิ่มมาแล้วนะครับ มีถังเพิ่มติดถังเพิ่มข้างล่างมีทั้งหมด3ถังนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาบนนี้อีกถังหนึ่ง สภาพโดยรวมให้ดูก่อนนะฮะ คันนี้ผมจะเปิดราคาอยู่ที่ 70,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวราคาเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะฮะ สภาพตามนี้เลย สวยๆครับ พร้อมใช้นะคันนี้ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน ภายในอันนี้ผมถอดมาเก็บดูดฝุ่นล้างขัดภายในเก็บความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับภายในผมเก็บ ทำความสะอาดละ มาฟังเสียงเครื่องกันดูนะฮะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับ แอร์เย็นนะ เครื่องหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวรุ่นใหม่นะครับตัวหัวโหนกรุ่นหลบวาล์วนะฮะเวลาสายพาน timing ขาดนะฮะตัวนี้ก็เครื่องส่วนมากจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับวาล์วไม่ต้องเปิดฝานะฮะ ในกรณีมาไม่เร็วมากนักนะฮะ สวยๆเลย สนใจนะฮะติดต่อสอบถามกัน เข้ามาได้ครับ ผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะฮะ